การปฏิบัติธรรมก็คือ การดูจิต ทีนี้คำว่าดูจิตนั้นมีอยู่สองความหมาย ความหมายที่หนึ่งก็คือดูจิตที่ปรุงแต่ง เช่นดูความคิด ดูความรู้สึก ความคิดเกิดก็รู้ ความคิดแปรปรวน ก็รู้เห็น ความคิดดับไปก็รู้เห็น นี่เรียกว่าดูจิตที่ปรุงแต่ง เป็นการดูจิตในระดับโลกิยะ ระดับปุถุชน นะเป็นการปฏิบัติ ดูจิตในระดับพื้นฐาน ทีนี้ความหมายที่สองก็คือดูจิตว่าง ดูสุญญตา ดูสภาวะ ที่ไม่ปรุงแต่ง ที่เรียกว่าอสังขตธรรม ดูจิตว่าง ดูจิตเดิมแท้ การปฏิบัติธรรมก็คือการดูจิตว่าง เห็นแจ้งอยู่กับจิตว่าง เผชิญหน้าอยู่กับจิตว่าง ถ้าว่ายังไม่ถึงระดับอรหันต์ ก็ต้องระมัดระวัง มีสติสัมปชัญญะ ระมัดระวังป้องกัน ไม่ให้ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นมา ไม่ให้ยินดี ไม่ให้ยินร้ายเกิดขึ้นมารบกวน ป้องกันไม่ให้อัตตาตัวตนเกิดขึ้นมา ฉะนั้นคำว่าดูจิต นั่นมีอยู่สองความหมาย ดูจิตที่ปรุงแต่ง นี่ก็อย่างหนึ่ง ดูจิตที่ไม่ปรุงแต่ง ดูจิตว่าง ดูสุญญตา นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง ดูจิตที่ปรุงแต่งนี่เรียกว่าอยู่ในฝ่าย ที่เรียกว่า สุดโต่งก็ได้ แต่ถ้าว่าดูจิตที่ไม่ปรุงแต่งเห็นแจ้งจิตว่าง นี่ก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง เห็นแจ้งอยู่กับจิตว่างนั่นแหละคืออยู่ในทางสายกลาง ป้องกันไม่ให้ดีใจ ไม่ให้เสียใจเกิดขึ้นมา นั่นแหละคือดำเนิน อยู่ในมัชฌิมา ปฏิปทา หรือที่เรียกว่า Middle Way นั่นเอง